โอ้โหอีกสองเจ็บมาก
หายละ
แปดสิบสี่ออฟแปดสิบสี่ยุด
ยุด สองตัว
ออกไปอยู่อยู่อยู่ขวา
เอาพกยิงก่อนเอ้า หมายถึงแบบพกโยนไว้ก่อนเว้ย
มันได้ยินเสียงแรกเฮีย
จะโดดทำไมวะ
หลอกแฟดอะ
วิ่งดิ
เออสวยซ้ายขวา
เออ
ขวาขวา
อยู่ใน site อยู่ใน site
ซ้ายเออขวาเลย มีปะ ว่าใช่กูเสียงกูว่าได้ยินอยู่นะ
ไม่เห็นกูอยู่ในควัน
เออ โอ้โหไอ้เหี้ยตีนตีนโผล่ไอ้สัตว์เอ้ยทำไมไม่เห็นวะตาตั้งสี่ตาไอ้เหี้ย
เว้ย
ไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงพวกกูสี่ตาเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่เห็น
โอเคเดี๋ยว
คือ
กูเล่นตัวตัวเก็บ
คือกูเห็นนะ
เนี่ย ไอ้มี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 สองตัว ออฟออฟออฟสองออฟสองออฟสองออฟหนึ่งลูกสองหนึ่งออฟ เดี๋ยวกูดำเดี๋ยวกูดำเดี๋ยวกูดำ เงียบ
ไปไปไปสวย
สวย
ไปไปตามตามไอ้กองไปตามไอ้กองไป
อยู่บาคานี่บาคานี่ตัวหนึ่ง
ไปเร็วไปเร็ว เอา
หลังหลัง
ตายตายตาย
รุด
ลายไปนี่ลายไปนี่หนึ่งลายไปนี่หนึ่ง ในไซส์สัตว์
แผนดิแผนดิแผนดิ
วางแล้วเนี่ย
mid one mid one สวย library one สวยสวย
ยังไม่ตายเลยไอ้เหี้ยสวยละ
อ๋อตัวท้ายอะ mid เหรอ
กลาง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 
ไม่ไม่ใช่แล้ว
ในเกมไอ้สัตว์ในเกม
โอ้ยเชี่ย
เหี้ยละ
ในเกม
ปล่อยดิปล่อยดิวัดไหมอะสวย
ตัวอยู่กูโดนล้อมไอ้เหี้ย
บีสองตัวบีสองตัว
มันใน site ตัวนึง
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ใน site ใน site ตัว
ดูเงียบดิเพื่อน
ในซ้ายเอ๊ะซีทีมีซีทีมีซีทีก็มี
เฮ้ย mid one mid one mid one banana เข้าแล้วตัวหนึ่ง
มาด้านหน้าเข้าเหรอ
ซี ที อีกตัวหนึ่ง ซี ที สองน่าจะสองแล้วตอนเนี้ย
โอเค
โอเค
มันไกลมันไกลอยู่มึงโหลด
ไอ้เคลียร์ยัง
อยู่
เคลียร์แล้ว
เฮ้ยเพื่อนบานาน่าบานาน่าดัน
อยู่เชิร์ตกูว่าอยู่เชิร์ตกูว่าอยู่เชิร์ต
โอเคพาวาง พาวางไอ้กายไอ้กายกันพาวาง
เชิร์ตนั่นแหละ
ซีทีตัวหนึ่งซี
ไกลยิงไกลยิง
ที ตัวหนึ่ง
อย่าเพิ่งโหลดมันมัน
โอเค
หลักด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 ักเออถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ซีทีตัวหนึ่งนะ ซีทีตัวหนึ่งซี ที ตัวหนึ่ง
ไอ้กล้องล่ออะไรซีทีมันยังอยู่ซีทีมันยังอยู่ซีทีอยู่มันไม่กล้าเข้ามันโดนไฟไอ้กาย
เออ มองมองงั้นอะมองงั้นมองงั้นถูกแล้ว
สองตัวสองตัวอยู่ซีทีสองตัวเลย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสองตัว
เออนั่นนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไอ้กายถูกแล้ว
สองตัวรถรถเอออีกตัวหนึ่งเออ
เออ
คอมโบ เรียกกองทั้งนั้นเลย
ลูกซองช่วยคุณได้
โดนระเบิดโดนระเบิดเจ็บเจ็บกูว่าเจ็บไอ้เหี้ยไม่ใช่มัน
เดี๋ยวกู smoke ซีที smoke ซีทีละ smoke ละ
เช็ค site ทุกซอกทุกมุม
คอฟฟินคอฟฟินไม่เห็น
มุมมุมมุม
coffin มี coffin มี coffin มี
ไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
หลัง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 
บานาน่าเข้าเหรอ
แฟดโดนโดน
โอ๊ย โดนแฟด
วางดิวาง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 
กูเป๊กนะว่าเดี๋ยวมันดันไอ้เหี้ยโอเคไม่ต้องก็ได้นี่ coffin ยังไม่เคลียร์เหรอ
พี่เดี๋ยวเข้าไปคนเดียว
เขาเขาไม่มีลูกซองมันใช้ลูกซองมันใช้ลูกซองไม่เป็นไร
ลูกซองตาย
สองตัวสองตัว
ถอยถอยถอยกูได้เลย
coffin สองตัวเลย
ไอ เยี่ยม
เออ
ตัด
ถือ เอ เค นี่เท่เกินกว่าใครไอ้เหี้ย
สวยเพื่อน
ควายยิงเหี้ยอะไรของมึงไว้โง่
โอ้ยใจเย็น
เฮ้ยกลางหนึ่งลูกซอง ตายตายตายลูกซองตาย
อ้าว อะไรวะนะฝั่ง
ดันกลับไปกอง
ไปไป
ที่แม่งเล่น
ไปคนนี้
คือแม่งเอาดีๆแม่งดีนะเว้ยแต่พลาด
โอเคกูไม่ไหวชิว <laughs> กูไม่ไหวชิวแล้วไอ้เหี้ยไม่
โคตรพลาด
ไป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 
โดนสักนัดเลยสัตว์ แพนแพนเลยแพนเลย
กูดู mid อยู่กูดู mid อยู่เดี๋ยวกูดู mid ได้เฮ้ย mid มา mid มา mid มา
เฮ้ยมาแล้วมีดมา
mid มา mid มา mid มา เพื่อนกายยิงได้ไหมเออไม่ใช่เพื่อนกูกาย
ไอ้มึงมึงยืนตรงนี้มึงยืนตรงนี้
ไหน อ่ะได้
เฮ้ยมันอยู่นี่โผล่ยิงได้ปะ
สองตัวสองตัวสองตัวลูกซองลูกซองลูกซอง
เออ
ลูกซองวะ
ลูกซองลูกซอง
เอาไอ้เหี้ยกระสุนบอลอีก
พอดีไอเวน
เอ็ก เอ็ม เอ็ก เอ็ม มันใช้ เอ็ก เอ็ม เออเป็นกายพร้อมเลย มันกลัวมันไปกลางละมันไม่ไปกลางละน่าจะ safe ไม่มีข้างหลังเคลียร์
มีปะไม่มีเลยเหรออ๋อ
ไอที
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้าย
โอเค
มันน่าเคลียร์
เคลียร์ไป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 เชิญเชิญเชิญลูกซองเชิญลูกซองโอเคตาย
สวย
ลูกซองอยู่แล้ว
อีกตัวอีกตัวอีก
ซองข้างหลัง
อยากรวมกัน
ตัวอีกตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึงหน้าประตูเลยตัวนึงหน้าประตู
อุ้ย
เออเผา
โอเค
สุดท้ายแล้ว
อยู่เชิญอยู่เชิญ
ไฟสวย
ไฟแล้วไฟแล้วเจ็บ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 
อยู่เชิญอยู่เชิญมันต้องออกมันต้องออกประตูมันต้องออกประตู
โดนไฟเจ็บอยู่นะโดนไฟไปสามฮิต
เฮียกู สองสอง
โอ้ยเป่ามาตัวนึง
ไอซีทีมาตัวนึง
ไอ้ปลาระเบิดได้ไหม โอเคตัวท้ายดีๆตัวท้ายดีๆ
ลัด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 
ไอ้ปลาแฟดน้ำดิแฟดน้ำแฟดน้ำ
ลัดลัดลัด
ไม่มี
มานี่มานี่มานี่
อ๋อมึงไม่แฟดนี่หว่า
รอเลยรอเลยเป่ารอเลยเงียบเงียบอะอยู่เงียบเงียบไว้เลย
เฮ้ย
ตีทีเหี้ย อุ้ยได้ไงวะ
เหี้ยสะดุ้งเลยสัตว์ กูสะดุ้งมากเลยเหี้ยเมื่อกี้
ซองไซส์ เอ็ก เอ็ม
ข้างหลัง
เมื่อกี้กูเห็นเพื่อนกาย
เฮ้ยพ่อมึงอะ
เมื่อกี้กูเห็นเพื่อนกายหายไปบนคันนี้ไงนี่เหี้ยกูว่าเพื่อนกายเช็ค
อยู่ไหนแล้ววะ
มันไม่
แล้ว
มันไม่ได้ดูบาโคนี่มันดูข้างล่าง มันวิ่งออกมาด้วย
วัด สองตัว
โหไฟเหี้ยมาก
ไม่ไหวว่ะ ยอมยอมเลย เฮียกูรู้เพื่อนกายเช็คบนคันนี้อยู่เลยแต่
ไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะสัตว์
สองนัด
เออ
สองนัดเอ้ย
โอ้โห ได้เนี่ยไอ้ตอนนั้นเจ็บแน่
เกตวะ ข้างล่างปะ ยังไวเหี้ย
ยังไม่ต้องรอเสียงตอบ
อ๋อ
อุ้ยเลือด
เยี่ยม
หืม
เลือดหนึ่งไอ้
เลือดเหลือหนึ่ง
เลือดหนึ่งตึง
เหี้ย
เดี๋ยว
วันเฮชพี
ตึงไอ้เหี้ย
โอเค
วางเลยก็ได้นะวางเลย
ในซ้ายเคลียร์ เอ็ก เอ็ม ห้านัดเหรอวะไอ้เหี้ยมันมากกว่านะ
เล่นยากสัตว์เลยอะ
อานัทอานัท
เจ็ดไอ้เหี้ย
ดูไลบรารี
เดี๋ยวกูไปดู ไอ้เหี้ยกูนึกว่าดูให้อยู่ไม่เป็นไร
เออ
เออสวยงาม
อีเยี่ยมเยี่ยม
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยลูกซองลูกซองสี่สี่ลูกซอง
อยู่ library ตัวหนึ่ง
ออฟอยู่ไหนออฟอยู่ไหนบอกหน่อย
สี่สี่
ออฟอยู่มิด
กูดู library อยู่ไอ้กูดู banana อยู่
อยู่อยู่ไซส์อยู่ไซส์อ่ะ
ไอ้ดันออกขวา
banana มา banana มา banana มา
หลังหลังหลังเข้าหลังเข้า
banana ตาย banana banana
โอเค
เราไป
ตาย
ตายตาย
ไปไปไปบีไหมไปบีไหมเพราะว่ามัน
โอเค
ออฟอยู่ไซส์
ดันบีมันเสียบีไป
ไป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 
ออฟไซส์
เออเออไปไปไปโยกโยกกลับโยกกลับ ไอ้กายมึงดักตรงนั้นแหละเออตั้งมุมนึงอะ
ลองซ้าย
แฟดแฟดยังอยู่โน่นแฟดอยู่เออยู่
ใกล้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยมี smoke smoke ศัตรู อ๋อ smoke เราเหรอ
แล้วมาฝั่งโน้นเลย
สวย
ว่าแล้วลูกอีดอก
เปลี่ยนแพนแพนแพน
กายดันเลย
ใกล้
กายดันกายดันออกซ้าย
โอ้แพนกลางเลยวะเฮียออฟลองออฟ
ไอ้ออฟออฟออฟ
แฟดนะ
ไปไป
ออฟออฟ
แฟดแฟดแฟดแฟ
วิ่งวิ่ง
ออฟออฟ
ดแฟดแฟดแฟด
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้กายล้วงเบาๆนะเงียบๆขอเงียบ
เดินเดิน
ซองไอ้เหี้ยรถ
ๆไปเลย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 
วิ่งเลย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 
สวย
สวยรอ
เดินเดิน
ออฟออฟตัวนี้ออฟ
สุดท้ายเราเฮ้ยสโมกจางสโมกจาง
เอาอยู่ไหนเอาอยู่ไหน
แล้วเพิ่งเพิ่งค่อยๆไปย่องย่องย่องไปเวลาเหลือบอมอยู่กลางรอเลย
ระวัง
รอรอยังไงบอมก็คลายรอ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 เลย
เยอะ ก็หลบหลบก็ได้มั้งไม่ต้องเล็งก็ได้
หลบเลยหลบเลยหลบเลยหลบกูกูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่
ออฟรอบอยู่แล้วเออ
รอรอไอ้ยุทธตาย สวย
เจ็บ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 ต่อหน่อยต่อหน่อย
โอ้โหเจ็บเจ็บสามสิบสามสิบ
กันไซอยู่
ตายหนึ่ง
สวยเหี้ยยิงกันไม่โดนไอ้สัตว์
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากลบสามแปด สองตัวสองตัว ลดเลือดลดเยอะอยู่
มีตัวนึงมีตัวหนึ่งสามสิบ
ตายหนึ่ง
ลัด
เออ
เช็คเช็ค
อีกตัว
แปดปะ
เช็คเช็ค
ในไซส์นี่แหละ
หลัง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 
หลังหลัง
หลังหลัง
สวยหมด
โก้โก้ ยิงให้ยุทธยิงให้ยุทธยิงให้ยุทธมันใกล้ตายแล้ว
โอ้ย
เหี้ย
มึงก็จริงนะ ไอเด็กที่อย่าเป่าไอ้สัตว์กูจะจำมึงไว้
ไอ้เหี้ยตั้งแต่ตาแรกเลยไอ้สัส
โอ้โหอีกสองเจ็บ
หายละ
แปดสิบสี่ออฟแปดสิบสี่ยุทธ
มากยุด สองตัว
พอไปอยู่อยู่อยู่ขวา
เอาพกยิงก่อนเอ้า หมายถึงแบบพกโยนไว้ก่อนเว้ย
มันได้ยินเสียงแรกเฮีย
จะโดดทำไมวะ
ล็อกแฟตอะ
วิ่งดิ
เออสวยซ้ายขวา
เออ
ขวาขวา
อยู่ในไซส์อยู่ในไซส์
ซ้ายเออขวาเลย มีปะ ว่าใช่กูเสียงกูว่าได้ยินอยู่นะ
ไม่เห็นกูอยู่ในควัน
เอออาจจะ โอ้โหไอ้ตีนตีนโผล่ไอ้สัตว์เอ้ยมันไม่เห็นวะตาทั้งสี่ตาไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงพวกกูสี่ตาเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่เห็น
โอเคเดี๋ยว
คือ
กูเล่นตัวตัวเกตให้
คือกูเห็นนะคือกูเห็นนะแต่กูไม่ทันพูดแค่นั้นเอง
หายอะ
กูยิงกูยิงล่อ
รถไฟ
มีเข้าโอเค
สวยปามีตัวไปมีตัวมีตัวมีตัวกูยิงกดอยู่กูยิงกดอยู่
ออฟตาย อ่าไปไปเลยสีฟ้าแต่กูมีต่อ
กูกล้านัดโหลดโหลดกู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 โหลดห้องกูห้องกู เดี๋ยวกูต่อกูต่อ
กูแคร์พาร์ทอยู่
ตาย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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอ๊ะ
กูแคร์พาร์ทอยู่กูแคร์พาร์ทอยู่
หัวทอง
โอเคยิง
กูโหลดกูโหลดกูขอโหลดกูโหลดกูโหลดกูโหลด
ปล่อยไหลปล่อยไหล
กูเช็คนะ
มิดมิดมิดระเบิดกูว่าแล้วมิดต้องมา มามามา
เข้าท่อไหมเปล่าเข้าท่อเป็นคอมเมนต์
ไม่ไม่ไม่
เข้าท่อ
มิดมา
มึงดันเลย
วาย
อยู่ในแอปอยู่ในแอป
มึงเอาเลยมึงเอาเลย
เฮ้ยนี่มันเออ
ลูกซองลูกซองอย่าลูกอย่า
เฮ้ยยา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 
ตาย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 
อย่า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 วัดอย่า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 วัด
โอ้
พอพอพอ
พอปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย
โอเคกูหลังอ้อมอยู่แขนมิดไว้
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเอ เดี๋ยวกูพลิกเดี๋ยวกูพลิกให้เดี๋ยวกูพลิกให้ เดี๋ยวมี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 สองตัว ออฟออฟออฟสองออฟสองออฟสองออฟหนึ่งลูกสองหนึ่งออฟ เดี๋ยวกูดำเดี๋ยวกูดำเดี๋ยวกูดำ เนี่ย
ไปไปไปสวย
ไว้
สวย
เฮ้ยโห
เฮ้ย
เนี่ยตามมาไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยหัวซ้ายหัวขวาเฮ้ย
โอ้โหเหี้ยมันวิ่งมาเร็วหรือว่าเหี้ย
เฮ้ยเฮีย เอาอะไรเอาอะไรเอาปืนอะไรว่ามา
ไอ้เหี้ยผมแม่งโคตรบ้าเลยว่ะ
เอ็มโฟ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 
เอ็มโฟหนึ่งกระบอก
เหี้ย
อ้าวกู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 วอลแบงเอ้ยไม่ใช่ แบงได้เฉย
กอดไอ้เฮีย
เฮ้ย
แบงคน แบงคนรัดได้ไม่ไกลลงไปเช็คดิระเบิดอยู่เปล่า ระเบิดหายระเบิดเออ
อ่า
เพื่อนไกล วี พี
เหี้ยสิบห้าแล้วเว้ย
ไม่ก็
ปึงปึง
evolution
อ้าว กูอัดกูอัดอยู่
ทำไมทำร้ายผมจังครับ
เอาปืนอะไรเปล่า
มึงให้ highlight กูอีกไอ้พวกเหี้ยนี่ก็ highlight แบบไม่ได้ทำอะไรไอ้แฟดกลางเหี้ย
เอเอแฟดเอแฟด
เข้ามาเข้ามาตัวหนึ่งตาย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 เฮ้ยแอปแอปเสียงแอปเสียงแอปเสียงวิ่งแอป
รับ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 
แอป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 มามามา
ไอ้กองกูไปโยกไปช่วยเพื่อนนะ
เออไปเลยไปเลยบานาน่าโล่ง
มามาเอเอรัสเอรัสเอรัส
บานาน่าโล่งบานาน่าโล่ง
โอ้โหรัดกลางรัดกลางรัดกลาง
โอเค
กูไม่ดันนะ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 กูรอ
ระเบิดดับ
อุ้ย
สวย
โอ้เข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายไปแล้ว
เหลือตัวเดียวเอาดิ
อยู่ในซ้าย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 แล้วอยู่ในซ้ายโหลดโหลดอยู่อยู่ในซ้ายเข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกัน
ตัวเดียวตัวเดียวในไซส์เอ เล่นเล่นใจเย็นเล่นใจเย็น
เป็นไกลวิ่งเลยเป็นไกลวิ่งเลยล่อดิมึงเลือดน้อยวิ่งล่อเลยวิ่งล่อเลย มึงเลือดน้อยเอออยู่หลังกล่องหลังกล่อง
มุมมุมมุมกล่อง
เฮ้ยเห็นหัวปะ
มันเล่น
เออ
เออ ต้องเป็นทีมอย่างนี้ดิ easy
easy อ่ะ easy เหรอไอสัตว์
จอมแฟดว่ะ